เอา
ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับมาลีฟิชชิ่งนะครับวันนี้ผมและเอ็มมาลีฟิชชิ่งครับมากับอาเขต
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาตกปลาช่อนนะครับหมายใหม่ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มตก หมายนี้เขาบอกว่าปลาช่อนมีตัวนะครับแต่ไม่รู้มีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวจะมาลุ้นกันครับเนี่ยชมบรรยากาศหมายก่อนครับ นี่ครับผมบรรยากาศหมายครับ นี่นะครับบรรยากาศดีครับผมมีลมโยกนิดๆจะเป็นยังไงยังไม่รู้นะครับ มารับชมกันเลยครับ โอเคครับไปรับชมเลยครับ
พี่นะ
เอาละครับตอนนี้เราก็ลงเบ็ดเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงเลยนะครับ เราก็ลงเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันยาวๆครับว่าวันนี้จะได้ตัวไหมกับหมายนี้ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยตกเลยครับเรามาติดตามชมกันเลยครับ จะมีผลงานให้พี่ๆนะ FC ดูหรือเปล่านะครับล่าปลาช่อนนะครับหมายนี้โอเคครับรับชมเลยครับ
ตัวใหญ่ด้วย
เอาละครับผมฝั่งนี้กินแล้วนะครับ นี่นะมาจากกรุงเทพครับได้1ตัวแล้วครับปลาช่อนนะครับ นี่ครับมากันหลายท่านเลยนะครับ
ครับต่อไปแล้ว
ผม
ต่ออยู่
หนึ่ง น้าเขาได้แล้วครับนะครับแต้มแรกมาแล้วครับ มาแล้วครับผมแต้มแรกของนานามาจากกรุงเทพนะครับ
ตัวดีด้วยครับ
นี่นะครับผม ไปครับผมรับชมกันต่อครับ
รับต่อยงานก็เอาไปแฝงนู่นไม่ใช่เหรอ
เขามาจากกรุงเทพเขาได้แล้วนะครับแต่เรายังไม่ได้นะครับ
อยู่นี่ไง
รับชมกันต่อครับ ไปแล้วครับ เอาติดหมายไปหรือเปล่าไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย ไปเว้ยไปเว้ยแล้วครับผมท่านผู้ชมไปแล้วครับ
เอาสิ โอ้โห
ได้ตัวครับ โอ้ติดว่ะ
ฮะ
ติด
พี่ต่อ
ไม้นี่โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหไม้เยอะไปเลยว่ะ
ไม้ใหญ่เหรอ รถ
ขาด
ตัวใหญ่ชิบหายเลย
เอาไปเล่นแล้วมันยากว่ะ โอ้โหติดอีกแล้ว
ใหญ่ชิบหายเลยเนี่ย
ติด ไม่ไหวว่ะ โอ้โหใหญ่ด้วย เนี่ย แล้วผมปลาคันแล้วครับผมปลาขึ้นรถ ไปแล้วครับผม อยู่ครับอยู่ เอ้าหลุด หลุดครับท่านผู้ชมเอาใหม่ครับ โอ้โหต่อครับ
ยากขึ้น
ไอ้ดู
ถึงอยู่วะ
เอาแล้วนะครับตอนนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปอยู่ไปอยู่ ไปอยู่มันดูมุกครับวิท โดนแล้ว
ครับเอาแล้วครับตอนนี้ช่วงเวลานี้
อยู่ครับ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 
แล้วครับเนี่ยครับ
ครับโดนเลยนะไปครับไปครับ
เอาละครับ
ดูครับดูดูครับดู
นี่นะครับ นี่นะครับ
คิปเปอร์ไหมเพราะอะไรนะคิปเปอร์ ดูแบน ดูแบนครับดูแบน
นี่ครับ
ได้แล้วครับ หนึ่งแต้มครับผม
นี่ครับ
เรียนมาปั๊มชาโดครับครับ ได้โดมาแล้วครับหนึ่งแต้ม ไม่ต้องใช้
กระโดเว้นนะครับ
ชาโดแบนนี่นะครับผม หนึ่งแต้มนะครับไปรับชมกันต่อครับ
ครับ
ตัวใหญ่ไหม บอกเลยมันต้องเสียท่ากูจนได้ละ
รับชมกันต่อเลยครับ นี่ครับผม ไฮโลครับ
เห็นที่ขอมันจริงๆเหรอ
อยู่ที่ขอ ไฮโลครับโอเคครับ
อย่างนั้นก็จะงมอยู่อย่างนี้ทั้งวัน
โถ
หนึ่งตัวครับครึ่งโล
บอกเลย
กระโดฟอก กระโดฟอก ปากีแล้วครับผมปากีแล้วครับ อยู่ไหม ไปแล้วนะครับผมไปแล้วนะครับ โอ้ยโดนครับโดนครับโดนอีกแล้ว
นี่นะครับโดนแล้วนะครับ
โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับอยู่ไหนไม่รู้นะครับ ไปครับ โอ้ใหญ่ครับใหญ่ gripper มาเลยครับ
นะครับ
อยู่ไหนครับ
gripper นะครับ ไม่ใหญ่นะครับ
นี่ครับ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ โอ้ครับ
นี่นะครับ ช่อนใส่แว่นนะครับเราจะดูใส่แว่น
บอกแว่นละไอ้ตัวนี้
โดสายแว้นนะครับ ครับผมแต้มที่สองครับจะดูสายแว้นที่สองแต้มครับ
นี่ครับ
ไปครับ
มา ต้องให้มือโผล่มาเอง
เบ็ดปุ๊บแดกปั๊บยูปั๊บ
เอ้า
นี่นะครับ
ต้องให้มือโปรมาปลดล็อกให้
นี่นะครับผม
มันจะนั่งทั้งวัน
โอ้หลุดนะครับ
ตั้งไปเลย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  นี่นะครับผม แต้มที่สองครับจะดู เดี๋ยวชับชมต่อครับ
ใช่
ไปเลยไป
ไปแล้ว ติดอยู่แล้ว นี่มันติดไม้เหมือนว่า นั่นนะ
ไปอยู่
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับโดนนะครับตัวนี้
ใหญ่ว่ะ
ตัวนี้ครับโดนแล้วนะครับตัวนี้
ใหญ่ว่ะ
โดนแล้วครับ
ใหญ่ว่ะไปอยู่
โดนแล้วครับโดนแล้วครับตัวนี้โดนแล้วครับ
มันลากไป อันนี้ใหญ่ อันนี้ใหญ่
ไปหาที่เดิมต่อเดิมงัดขึ้นมา
อันนี้ใหญ่ใหญ่
ไอ้นี่ไปหรือเปล่า
อันนี้ใหญ่
งัดมามัน
ตัวนี้นะครับตัวนี้ครับได้แล้วนะครับ กินได้แล้วครับตัวนี้
ใหญ่
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับตัวนี้ครับ
มา
ใหญ่มากนี่
นะครับพาเบ็ดไปหมดเลยนะครับ
ระวัง
โอ้ย
เดี๋ยวดิมีตัวนึง
ใจเย็นใจเย็น นี่ตัวนึงเกี่ยวเลย เกี่ยวไป
ไปดิไปดิเอาแล้วครับตัวนี้ครับ
แชมป์ถ่ายกล้องดีแชมป์ ถ่ายให้ชัด
กระลังก่อน
ถ่ายให้ชัด นี่ก็ที่จอดเงี้ย
เอาตัวจะขึ้น โอ้ขาด
โอ้โหขาดไปหนึ่งตัว
กันขาดไปหนึ่งตัวนะครับ
ขาดไปหนึ่งตัว โอ้ย
ใหญ่
เอาแล้วครับตัวนี้
โอ้กินพร้อมกันเลยเว้ยโอ้ท่านผู้ชมกินพร้อมกันเลยครับ
กินพร้อมกันนะครับ
สนุกสนุก เดี๋ยว
ดูครับ
ขาดไปตัว
ขาดตัวนะครับ
กินสองทีเหรอกินพร้อมกันเลยสองคัน นี่นะครับผมท่านผู้ชม สวยงามนะครับ นี่นะครับมาครับขาดไปหนึ่งตัวครับเมื่อกี้กินพร้อมกันสองคันครับ ไปรับชมกันต่อครับ
ตังค์นะ
ไปต่อกันเลยต่อกันนี่นะครับผม
พี่วิ่งเลย พี่วิ่งนะ
ลงพี่ พร้อมกันสองคันเลยครับท่านผู้ชม
ลงบน
มันเอาว่าอะไรคันนี้ติดคันนี้อยู่
จะได้ยึดกับเขา
โอเคครับ
บอกเลย ต้องให้ป้าป๋ามา
นี่นะครับท่านผู้ชมสวยงาม ไปแล้วนะครับผมไปอีกแล้วนะครับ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  โอ้ โห มี เดี๋ยวมาหาว่า โอ้โห
เอาอีกแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับเอาอีกแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับตอนนี้ครับ นี่ครับขอกำลังพิษครับ นี่ครับเอ็นออกอย่างเดียวนะครับ ครับ
ถ่ายมาที่ถ่ายป่าด้วยดิ เห็นป่ะ แล้วแกมันจับป้องดีๆดิ เห็นป่ะเห็นป่ะป่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้ที่แล้วครับผมท่านผู้ชม
เห็นแล้วนะครับ
ใส่งามๆ
เอาแล้วนะครับ นะครับ มือฉมังกำลังลงไปจับนะครับ นี่ครับ นั่นนะครับ ปลาชัดโดนะครับ
ไปเช็คก็ไป
นี่ครับ ไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมขึ้นนะครับ นี่นะครับมาอีกแล้วนะครับ
ไปเลยครับผมท่านผู้ชม ไปงาม
ตั้งไงนะ
นี่ครับผมท่านผู้ชม
อ่ะ
แต้มที่4ครับ ไปกันต่อเลยครับ
ยายเติมนะ ยังไม่ทันเสียบยืดเลย
นี่ครับผมแต้มที่4ไปต่อเลยครับ ได้ครับ
ได้ เลย
นี่นะครับผม ปลาครับแต้มที่2แต้ม4ครับ ทีมงานมาลีฟิชชิ่งนะครับชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับไปรับชมกันต่อเลยครับ